เน็ตเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งเอ้ย ด่าเน็ตกูมาเติมให้กูปะล่ะ ไอ้เหี้ย ค่าเน็ตเป็นพันนะไม่ใช่เป็นร้อยไอ้เหี้ย เน็ตแม่งเป็นหาอะไรไม่รู้ โอ้ มาละมาละท่านผู้ชม มาละมาละท่านผู้ชม โอ้ย มาเล่นอาร์ค ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ stream เป็นไรไม่รู้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยกันนะ ก็มีอยู่2คนใช่ เริ่มไปกดติดตามช่องผมด้วยนะฮะ เอา กดออกไปคนออกไปแล้ว นะ มาแล้วมาแล้วรอมันแป๊บนึง กำลังเชื่อมต่ออยู่ ค่าเน็ตจ่าย ไปแล้วครับ เน็ตผมก็ไม่ได้นะ ผมใช้ Wi-Fi ครับจ่ายแพงด้วยจ่ายแพงนะครับ ผมใช้เงิน ผมใช้เงินผมครับ อีกอันนึงมันบั๊กครับอีกอันนึงมันบั๊ก เป็นอะไรไม่รู้ แม่งชอบบั๊ก ผมเลยต้องมาไลฟ์อีกอันนึงเนี่ย เหมือนมันไลฟ์ทับกันใช่ไหม น่าจะไลฟ์สดทับกัน อาจจะเป็นเพราะดู อาจจะเป็นเพราะเน็ตไม่ก็เป็นเพราะ YouTube นะ ผมเล่นคนเดียวแล้วกันนะ เซฟไป ผมมาเล่นแบบธรรมดาให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้เป็นแนวทาง ผมไม่ได้เน้นเอาจริงครับเกมนี้ก็ถ้าเล่นยากไปมัน ก็จะแบบ คือถ้าเล่นยากไปผมว่ามันคลิปมันอาจจะดูแบบไม่สนุกนะผมเล่นแบบธรรมดาก่อนเล่นแบบง่ายๆก่อนนะ มาดูก่อนว่ามันจะพอเล่นได้หรือเปล่า ก็มีน้องดูพี่เนี่ยแหละครับ ก็ดูกันมีอยู่หนึ่งคน สปอนไง เลเวล จะบอกว่าสปอนใต้น้ำมากูฮาเลยนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟเน่านะ เป็นไม่ได้ที่เซิร์ฟมันจะแบบ เน่าเพราะว่าเกมนี้ก็ส่วน มันเป็นเกมในคอมนะ เอามา port ในมือถือ ซุ่มครับซุ่ม เอา ทำไมไม่เห็นจอวะเนี่ย เสียงดังโอเค แสงมันแม่ง เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยเนาะ เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยจะมาเล่นอาร์คดีๆทำไมกล้องมันมืดอย่างเงี้ยวะเนี่ย ทำไมกล้องแม่งเป็นอย่างเงี้ยวะ ปกติผมเล่นอาร์คมันก็ไม่เป็นอย่างงี้นะ คือผมเคยเล่นอยู่นะอาร์คมันจะไม่ ระบบ มันไม่ได้แย่อย่างเงี้ย จริงเลย โอ้แม่งต้องเข้ามาอีก ใครทนดูไม่ได้ก็ที่มันบั๊กนี้นะก็ เดี๋ยวค่อยไปดูไอตอนที่ผมไลฟ์เสร็จก็ได้นะ แป๊บนึงดิน้องโอ้โหเล่นเป็นไหมนี่อาร์คนี่ รอมันโหลดก่อนดิใจเย็นๆคนเราเกิดมาใจเย็นบ้างดิ เนี่ยโหลดแล้วแหละเห็นไหม กล่องแม่งบัก เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาไลฟ์ GTA ให้ดูแล้วกัน ไลฟ์สดเล่น GTA ผมไปเก็บเหรียญมาแล้วเหรียญผมได้ประมาณ120กว่าอันนั่นแหละโอ้ยเหี้ยทำไมมันแสบตาอย่างงี้วะเนี่ย โอ้เกมเนาะเกมก็พอเกมเหี้ย โอ้แม่ง ถ้าใครไม่อยากดูก็ออกไปได้นะ ผมไม่ได้ห้าม เฮ้ย คนเราไม่พยายามมันจะทำได้ยังไงวะ โอ้โห ทนเลยดิ ถ้า ไม่อยากทนรอก็ไปดูคลิปของคนอื่นได้นะ ผมไม่ได้ว่า นะ ผมไม่ได้บังคับให้คุณมาดูคลิปผมคนเดียวนะ สามารถไปดูของใครก็ได้ เอาจริงๆ คือไม่ได้มีแต่ผมหรอกที่แคสเกมอ่ะ คือบนโลกนี้ก็มีเยอะจริงๆ พี่เอากรอบบังที่มีรูปเนี่ยได้ไหม ไม่ได้ครับ เอาอันเนี้ยนะ มันมาวาร์ปที่ไหนวะนี่เหี้ย เพื่อนหมด multiplayer ก็ได้วะ เดี๋ยวผมแชร์ให้เพื่อนผมดูก่อน เป็นไรพี่ อ๋อ ผมนะ เนี่ยผมมีกลุ่มอยู่นะ ได้ เนี่ย แชร์ไปแล้วเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม แค่เนี้ย ยากอะไร โอ้โห สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วย พิมพ์หน่อย พิมพ์หน่อย พิมพ์ตอบโต้ผมได้นะ ผมอาจจะอ่านไม่ครบนะ เพราะว่าผมก็ สนใจแต่เกมอ่ะจริงๆ ผมยังเล่นอาร์คอยู่ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ GTA V ให้ดู ไลฟ์สด เอ้ย ผมจะสตรีม GTA V นะ เอา คนเข้าคนออก โอ้โห ลดเสียงทันทีโอเคโอเคครับโอเค ไม่เห็น อ่ะได้แล้วนะท่านผู้ชม ได้แล้วได้เซิร์ฟเล่นแล้ว มันจอมันดำวะหรือว่ามันเป็นเพราะเกม อาจจะเป็นเพราะเกมนะ